เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการเลือกวัสดุนะครับว่า บางครั้งเนี่ยการที่เราเลือกไม้ HMR ในปัจจุบันเองเนี่ยคนพูดถึง HMR เยอะมาก ก็ต้องระวังนะครับ ไม้ HMR มันมีแท้มีเทียมนะมันมีหลายเกรดมากเลย บางครั้งบอกเอ๊ะ HMR เนี่ยผมเคยแหมไปสั่งของเราก็ไม่อยากจะพูดนะไปสั่งของมาจากเมืองจีนนะบอกโหนี่กันชื้นแน่นอน สุดท้ายโดนเคลมแบบแทบทั้งโปรเจกต์เลยนะฮะแต่ผมแค่แนะนำก็แล้วกันว่าใน HMR เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เรารู้ว่ามันเป็นไม้กันชื้น ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเลือกวัสดุให้มันตรงกับพื้นที่ได้ มันก็ช่วยประหยัดเงินได้นะ บางครั้งเนี่ย ห้องไหนที่ให้ความสำคัญอย่างเช่น ห้องครัวพื้นที่ที่เป็น pantry ใช่ไหมเราอาจจะต้องเลือก คุณภาพของไม้ HMR ดีเลยเอาแบบดีสุดไปเลยนะฮะถ้าเกิดว่าผมเคยทำคลิปไปหลายคลิปนะครับที่เกี่ยวกับแนะนำวัสดุนะฮะไม้ HMR ก็จะมีไม้ยางพาราไม้ ยูคาไม้ E1 นะ V313 คือมันมีหลายสูตรมากก็ลองไป search ดูแต่ที่แน่คือถ้าเราเลือกให้มันเหมาะสม ส่วนถ้าเกิดมันเป็นห้องอื่นๆ สมมติว่าเป็นห้อง ดูทีวีที่มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับความชื้นเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะเปลี่ยนไม้มาเป็นไม้ธรรมดาก็อาจจะสามารถประหยัดบ้านคุณโปรเจกต์ไปได้พอสมควรครับ